จีโน่เรามาถึงบ้านแล้วนะ
นี่พวกเธอเป็นใคร เข้ามาในบ้านฉันได้ไง
หวัดดี นี่ใช่น้องก้อยไหมฉันชื่อคิมนะเป็นพี่สาวของแนทเอง
อะไรนะพี่สาว พี่แน็ก มีพี่สาวบ้านนอกบ้านนอกแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่ได้ ถ้ามาอยู่ในบ้านเรา เดี๋ยวของในบ้าน ก็สกปรกหมดสิ แน็กเหรอ แน็กไหนอะ ฉันว่าเธอน่าจะเข้าบ้านผิดแล้วล่ะ บ้านหลังนี้ไม่มีคนชื่อแน็ก ฉันชื่ออ้อย แฟนฉันชื่อฉางเจีย พวกเธอมาทางไหนอะก็กลับไปทางนั้นเลยนะ
ไม่น่าผิดนะ เพราะว่าแน็กเป็นคนบอกฉันเองว่าบ้านเลขที่อ่ะ88
บ้านเลขที่อะถูกแล้วแต่คนที่เธอตามหามันไม่มีในบ้านหลังนี้ไง นี่ ฉันพูดเธอไม่เข้าใจเหรอถ้าเธอไม่ออกไปอ่ะฉันจะแจ้งความข้อหาที่พวกเธอสองแม่ลูกอ่ะบุกรุกบ้านฉัน ฉันบอกให้ออกไป ไปสิบอกให้ออกไปไง
อะไรเนี่ย โอ๊ยน้องก้อยเบาๆโอ๊ย
ออกไปเลย
คุณคะ ฉันขอถามหน่อยค่ะแล้วคุณพอทราบไหมคะว่าคนที่ชื่อแน็กอยู่บ้านหลังไหน
ฉันไม่รู้และฉันก็ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน เธอมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลยนะ ไปสิ
ค่ะค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่มารบกวน
สกปรก
แนทไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้หรอ แล้วแนทไปอยู่ที่ไหนเนี่ย หมู่บ้านนี้ก็ใหญ่ใหญ่
เฮ้ย นั่นมันพี่คิมกับน้องจีโน่นี่นะ พี่คิม พี่คิมครับ
อ้าวน้องแน็ก
พี่ไปไหนอ่ะ ทำไมพี่ไม่เข้าบ้านล่ะครับ ที่อยู่บ้านเลขที่ผมก็ส่งให้พี่หมดแล้วนะ
อ๋อพอดีว่าพี่หาไม่เจอ บ้านมันเหมือนกันแล้วก็ใหญ่มากด้วย
อืม งั้นพี่ขึ้นมากับผมเลยดีกว่าไป ผมกำลังจะกลับบ้านพอดีเลยครับ ไป
เออ
จะยืนนิ่งทำไมล่ะพี่ รีบขึ้นมาสิพี่แดดร้อนนะ ไป
จ้าจ้า
นี่บ้านผมเองครับพี่คิม
จ้ะ
ไปเข้าบ้านกันครับ ก้อย ก้อยพี่กลับมาแล้ว
นี่ เพิ่งไล่ไปกลับมาอีกแล้วเหรอ ทำไมดีเรา พี่แน็กกลับมาแล้วเหรอคะ แล้วสองคนนี้คือใครเหรอคะ
อ๋อ นี่พี่คิมเป็นพี่สาวพี่เอง ส่วนนี่หลานชายพี่ชื่อน้องจีโน่ พอดีว่าเขาจะมาอยู่กับเราสักพักอะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่คิม หลานชายน่ารักจังเลยนะคะ <laughs> ถ้างั้นเราเข้าบ้านกันก่อนนะคะ เชิญค่ะ พี่คิมเชิญนั่งค่ะ
ที่บ้านเป็นไงบ้างครับพี่คิม
เออที่บ้านก็
แป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมขอรับสายสักครู่นะครับพี่ สวัสดีครับคุณจร จริงเหรอครับ คุณจรตัดสินใจจะซื้อบ้านแล้วเหรอครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบไปนะครับ
พี่แน็กมีอะไรเหรอ
อ๋อ พอดีว่าคุณจรจะนัดเซ็นสัญญา พี่คิม เดี๋ยวพี่คุยกับก้อยไปก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องรีบไปหาคุณจรก่อนนะ
ได้จ้าแน็กไปเลยงานสำคัญกว่านะ
ก้อยเดี๋ยวผมฝากดูแลพี่สาวผมด้วยนะ
ได้สิ แน็กไปเถอะ
งั้นผมไปก่อนนะพี่
นี่ มาอยู่บ้านเนี้ยอย่าคิดว่าแกจะได้อยู่สบายนะ แกต้องทำความสะอาดบ้าน ตื่นเช้ามา แกก็ต้องทำกับข้าวให้ฉันกับน้องชายแกกิน
ได้จ้ะก้อยงานพวกเนี้ยพี่ถนัดเลยพี่อยู่บ้านนอกนะพี่ทำทุกวันเลย
แล้วเวลานอน แกก็ห้ามเปิดแอร์ เปิดแต่พัดลม น้ำเนี่ยจะกินจะใช้ก็ใช้ให้มันประหยัดประหยัด รู้ไหมว่าค่าไฟที่เนี่ยมันแพง มันไม่เหมือนบ้านนอกที่มันไม่มีไฟใช้
ได้จ้ะ
อ๋อ แล้วยังมีอีกอย่างหนึ่ง พี่เห็นหญ้านอกบ้านไหม มันขึ้นเต็มแล้วอ่ะพรุ่งนี้พี่จัดการให้หน่อย
ได้จ้ะ
ลืมบอกไป ว่าที่บ้านอ่ะ ไม่มีอุปกรณ์ในการตัดหญ้า พี่ต้องใช้มือถอนเท่านั้น
จ้ะ
แล้วห้องอ่ะอยู่ตรงนั้นไปทำความสะอาดเองแล้วกัน
อ๋อ ได้จ้ะได้จ้ะ
แล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ย พี่ห้ามไปบอกแนทเด็ดขาดไม่อย่างนั้นแล้วก็พี่คงรู้ว่าก้อยอ่ะหมายความว่ายังไง
จ้ะน้องก้อยพี่จะไม่มีวันให้แน็กรู้เรื่องนี้เด็ดขาด
ได้จ้ะได้จ้ะก็ไปสิ
อ๋อจ้ะ ไปจิโน่
ดูสิ ว่าจะทนได้กี่น้ำเชียว เสื้อผ้าฉันกับแน็ก กองเต็มเท่าภูเขาแล้วเนี่ยเอาไปซักให้ด้วย
ได้จ้ะน้องก้อย
แล้วขยะ ทำไมไม่เอาไปทิ้งจะรอให้แมลงวันวางไข่ก่อนหรือไงฮะ
อ๋อได้จ้ะเดี๋ยวพี่ถอนหญ้าเสร็จนะพี่จะรีบไปทำทุกอย่างเลยจ้ะ
แล้วก็รีบทำด้วยนะฉันจะออกไปข้างนอกถ้าฉันกลับมาแล้วแกยังทำไม่เสร็จแล้วก็ฉันไม่ให้พี่อยู่ในบ้านหลังนี้เข้าใจไหม
อ๋อเข้าใจจ้ะ โอ้ย ทำงานทั้งวัน ปวดเนื้อปวดตัวแล้วก็เจ็บมือหมดเลย โอ้ยเหนื่อยอ่ะ ของเงียบหน่อยแล้วกัน
โอ้ยเหนื่อยจังเลย พี่คิม พี่คิมลุก
อ้าวน้องก้อยกลับมาแล้วเหรอ
นี่ ทำไมพี่มานอนสบายใจอยู่ตรงเนี้ยงานที่สั่งอะทำเสร็จหมดหรือยัง
อ๋อพี่ทำเสร็จหมดแล้วจ้ะ
แล้วกับข้าวก้อยล่ะเสร็จหรือยัง
กับข้าว เออก้อยพี่ลืมไปเลยอ่ะ ก้อยหิวมากไหมเดี๋ยวพี่จะรีบไปทำให้ก้อยเลย โอ๊ย
นี่ ก้อยบอกแล้วใช่ไหม ว่าให้พี่ทำให้เสร็จก่อนที่ก้อยจะกลับมานี่อะไรอ่ะพี่ทำไม่เสร็จสักอย่างแล้วพี่กลับมานอนสบายใจพี่ทำแบบนี้ได้ไงฮะ
เออพี่ขอโทษพี่ก็แค่ทำงานบ้านจนเหนื่อยและเผลอหลับแค่นั้นอะ ทำไมอะทำไมก้อยต้องโมโหขนาดนี้ด้วย
นี่พี่ขึ้นเสียงใส่ก้อยเหรอฮะ
หยุดนะ นี่มันอะไรกันก้อยทำไมต้องลงไม้ลงมือกันด้วยล่ะ
พี่แน็กคือ ก้อยบอกให้พี่คิมทำกับข้าวให้พี่คิมก็มาขึ้นเสียงใส่ก้อย
จริงเหรอครับพี่คิม
ใช่จ้ะน้องแน็ก
พอเถอะก้อย ผมเห็นตั้งนานแล้วนะ
แล้วขยะทำไมไม่เอาไปทิ้ง จะรอให้แมลงวันมันวางไข่ก่อนหรือไงฮะ
ทำไมคุณต้องใช้พี่สาวผมทำงานบ้านเยอะขนาดนี้ด้วยล่ะ นี่มันพี่สาวผมนะ ไม่ใช่ทาสที่จะมารับใช้คุณอะ
ก้อยขอโทษ ก้อยไม่ได้ใช้ให้พี่เขาทำอะไรเลยนะก้อยก็แค่ ให้พี่เขาทำแค่กับข้าวเองใช่ไหมพี่คิม
นี่ขนาดผมเห็นกับตาตัวเองแล้วนะคุณยังไม่ยอมรับผิดอีกเหรอ ได้ เดี๋ยวผมอ่ะจะพาพี่ครีมอ่ะ ออกไปอยู่ข้างนอกเอง เชิญคุณอยู่บ้านหลังนี้ตามสบายเลย ไปครับพี่คิม
แน็ก ก้อย อย่าทะเลาะกันเพราะพี่เลยเดี๋ยวพี่จะพาจิโน่ออกไปอยู่ข้างนอกเอง พี่คงไม่เหมาะกับบ้านหลังนี้
ไม่เป็นไรครับพี่ พี่อ่ะเป็นพี่สาวผม ถ้าหากว่าก้อยอ่ะยอมรับครอบครัวเราไม่ได้อ่ะผมก็ทนอยู่กับก้อยต่อไปไม่ได้ ไปเถอะครับพี่ ปล่อยให้ก้อยอ่ะคิดทบทวนตัวเองไปก่อนแล้วกัน ไปครับ
เดี๋ยวก่อนสินะ ฉันขอโทษ เออ ไป ไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีก